หาดไร่เลนะคะ จังหวัดกระบี่ ก็ ช่วงสำหรับปีนี้นะคะ ในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างประเทศนะคะ ที่มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกมาทัศนศึกษาบ้าง มาท่องเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่ามาอาบแดดบ้างนะคะ ที่ ไร่เลที่นี่ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ อาจจะหลังจากที่ฟื้นฟูจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนก็เริ่มมีความไว้วางใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรา อดทนไม่ได้ท่องเที่ยวไปไหนมาไหน เศรษฐกิจ ของการท่องเที่ยวก็ดูจะเริ่มฟื้นฟูมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยสังเกตได้จากนักท่องเที่ยวจากหลากหลายทั่วประเทศ หลากหลายประเทศนะคะ ทั่วโลกนะคะ ก็ได้เดินทางมาที่หาดไร่เลแห่งนี้นะคะ ที่นี่ก็จะมีภูเขา ที่สวยสดงดงาม แล้วก็จะมีเรือเทียบนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าทิวทัศน์ที่นี่ ก็ ดูแล้วสวยสดงดงามกับน้ำทะเลสีฟ้าในช่วงกลางวันแสกๆของ วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะ ก่อนที่จะสิ้นปี ค่ะ ก็การเดินทางมาที่ไร่เลนะคะ เราสามารถ นั่งเรือค่ะ เรือ จาก อ่าวนางนะคะ อ่าวน้ำเมานะ ขอประทานอภัย ขึ้นเรือที่ ต้องบอกลงเรือสินะ ลงเรือที่อ่าวน้ำเมา ค่ะ ก็ ก็ค่าโดยสารคนละ สองร้อย บาท ลงเรือที่อ่าวน้ำเมานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเรือ ซึ่งเป็นเรือหางยาว น่าจะเรียกว่าเรือหางยาวนะคะ ก็จะ พาเรา ออกจากอ่าวน้ำเมามาที่ ไร่เลตะวันออกนะคะ ซึ่ง จะเป็นป่าชายเลนนะคะ ไม่เหมาะกับการ ว่าย น้ำ แล้วถ้าเราเดินไปทางทางเหนือนะคะ ทางเหนือเรื่อยๆมันก็จะผ่านร้านค้าต่างๆ มากมาย มีทั้งเบียร์บาร์อะไรต่างๆเยอะแยะนะคะ ร้านเสื้อผ้า ร้านนวด ร้านสปา โรงแรมก็มีนะคะ แล้วพอมาทางเหนือสุดเนี่ย ที่นี่คือทางเหนือสุดของไร่เลนะคะ หลังจากที่ผ่านร้านค้าริมทางเดินต่างๆมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาถึงที่นี่นะคะ ที่สุดของทางนี้ก็จะเป็นหาดไร่เล สังเกตว่านักท่องเที่ยวมาที่หาดไร่เลค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะยิ่งในปกติในแต่ละปีเนี่ย ช่วงเดือนตุลาคม ถึงเดือนเมษายนก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยว ของทางฝั่งทะเลอันดามัน ภูเก็ตกระบี่ ระนอง พังงา แถวๆนี้นะคะ คือเที่ยวได้ตลอดแนวเลยนะคะ เป็นช่วงที่อากาศดีมาก ถ้าเกิดว่ามาช่วงประมาณเดือนพฤศจิก หรือว่าต้นเดือนธันวายังอาจจะมีฝนตกชุกเหมือนที่เคยเกิดน้ำท่วมในช่วงชุมพรนครศรีธรรมราช ชุมพรสุราษฎร์นะคะ นครศรีธรรมราชในช่วงแรกก็เกิดที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สงขลาถัดจากนั้นก็เกิดน้ำท่วม ในอันนั้นเกิดช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะถัดจากนั้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมอีก สองสาม อาทิตย์ต่อมาก็เจอปัญหาเรื่องฝนตกชุก ใน ช่วงตั้งแต่ชุมพรตามด้วยสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยช่วงนี้ช่วงปลายปีนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณสิบกว่ายี่สิบกว่าธันวาคมของเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของปีนี้นะคะเป็นต้นมาก็ ฝนก็เริ่ม ซาลงเรื่อยๆและแล้งในที่สุด นะคะแม้ว่าในแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีฝนตกบ้างอย่างเมื่อวานวันที่สิบเก้าธันวาคมก็มีฝนตกบ้างนะคะ ในช่วงบางพื้นที่ระหว่างทางที่เราเดินทางมาจากกรุงเทพช่วงสุราษฎร์ก็มีฝนตกนิดหน่อยนะคะมีเมฆ ครึ้มบ้างนะคะเล็กน้อยเป็นหย่อมๆเป็นบางส่วนนะคะ ก็สำหรับที่นี่ที่ท่านทุกท่านเห็นอยู่ที่นี่ก็จะเป็นหาดไร่เลนะคะที่หลังจากที่เราลงเรือทาง ไร่เลตะวันออกแล้วก็เดิน ผ่านร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ตามริมทางเดินซึ่งมีทั้งโรงแรมต่างๆนะคะมีทั้งร้านนวด ร้านแลกเปลี่ยน เงินตราต่างประเทศ ร้านนวดร้านอาหารร้านเบียร์บาร์สปาเลตะวันออกนะคะแล้วก็ จากไร่เลตะวันออกเดินมาทางเหนือนะคะ อ่าถ้าเป็นไร่เลตะวันออกเนี่ยจะไม่เหมาะสำหรับการการว่ายน้ำนะคะแต่ถ้าเรา เดินมาทางเหนือนะคะก็จะเห็นเป็นชายหาด หาดไร่เลนะคะซึ่งสองฟากก็จะเป็นเห็นเป็นภูเขาหินที่มีรูปร่างสวยงามนะคะ ค่ะ ก็จะ ตรงฝั่งนี้นะคะก็จะมีเรือเทียบท่าชม ค่ะตรง เกาะต่างๆตรงขาวละเอียดสวยงามทีเดียวนะคะ ค่ะมี ชายหาดที่สวยงาม ค่ะ ที่นี่นะคะ หาดไร่เลแห่งนี้เมื่อคราวที่เกิดสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงนั้นนะคะที่เกิดสึนามิขึ้น ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ทางเหนือของเกาะสุมาตราขณะวัดได้แรงสั่นสะเทือน เก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะคลื่นยักษ์นั้นก็ได้ถาโถมเข้ามายังเกาะภูเก็ตพังงากระบี่สตูลต่างๆนะคะแต่ว่าที่ไร่เลแห่งนี้ค่ะไม่ได้รับผลกระทบจากสึนามิแต่อย่างไรนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่ที่นี่ก็เลยอาจจะเป็นที่หนึ่งที่ทุกคนสามารถจะมาเที่ยวมาชมมาอาบแดด ค่ะมาพักผ่อนใช้ชีวิตในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อย่างสบายใจนะคะเพียงแต่ว่าอากาศในช่วงเที่ยงนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็กำลังดีถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดอยากจะมาเที่ยวแนะนำว่ามาในช่วงประมาณเดือนตุลาคม ถึงช่วง เมษายนเนี่ยอากาศจะดีที่สุดคือไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวเกินไปไม่ว่าในช่วงกลางวันนี้แดดจะจ้าบ้างแต่ว่าถ้าเราถ้าเราคนไทยเราก็จะสวมหมวกสวมเสื้อแขนยาวนะคะกันแดดใช่ไหมคะสวมแว่นแต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเนื่องจากอาจจะเป็นประเทศที่ อ่าอากาศส่วนใหญ่เนี่ยระยะเวลาช่วงที่อากาศหนาวมันจะยาวกว่า แล้วก็โอกาสที่จะเจอแดดเนี่ยจะน้อยนะคะบางทีอาจจะเจอแค่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองหลังจากนั้นก็มืดแล้วคือกลางวันเนี่ยจะยิ่งหน้าหนาวเนี่ยกลางวันเนี่ยจะจะสั้นนะคะแล้วก็บางที่ก็เจอแดดน้อยมากนะคะทำให้บางทีก็ปวดกระดูกปวดอะไรปวดอะไรต่างๆทีนี้พอ ฝรั่งนะซึ่ง มาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะมาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยพอมาเที่ยวที่เมืองไทย ก็สังเกตนะคะหลายๆท่านพอเห็นแดดบ้านเราเขาคงจะดีใจมากที่ ที่ได้มาเจอแดดนะคะแล้วก็ ก็อาบแดดนะคะตากแดดกันนะคะอย่างมีความสุขเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับสุขภาพด้วย ค่ะก็คึกคักเลยทีเดียวนะคะก็ ดู ใบหน้าผู้คนนะที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดพักผ่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะสังเกตเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ค่ะมาด้วยความสุขมาหาความสุขพักผ่อนเพราะว่าก็มองว่าจากการวิจัยเขาบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการเพิ่มดัชนีเนี่ยความสุขเนี่ยได้สูงที่สุดเลยทีเดียวนะคะก็ที่นี่ก็มีนักท่องเที่ยวเรียกว่าจากนานาประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่แล้วก็อาหารที่นี่ก็ไม่ได้แพงมากค่ะราคาปกติธรรมดานะคะ หกสิบแปดสิบบาทก็มีคือเป็นราคาที่เราจับต้องได้นะคะแล้วก็ที่นี่ถ้ากลัวว่าไปภูเก็ต ไปสมุยแล้วคนจะแน่นหรือเปล่าเนี่ยถ้าห่วงก็อาจจะเลือกมาที่กระบี่อย่างไร่เลที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจคนก็ไม่ถึงกับว่าแน่นมากแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาค่อนข้างจะเยอะก็ตามนะคะแต่ก็มองว่า เอ่อที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีทั้งภูเขาหินมีทั้งทะเลที่มี สีนะคะเป็นสีหยกนะคะแล้วก็มีเรือเทียบตลอดชายฝั่งนะคะที่เห็นนะคะแล้วก็สามารถจะนอนอาบแดดนั่งอาบแดดพักผ่อนได้แล้วก็ชมภูเขาอันงดงามต่างๆชมผู้คนต่างๆที่เดินไปมาอาจจะถ่ายรูปบ้างอาจจะเดินเล่นบ้างนะคะบางคนก็ขนของทำ